สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ และคลิปนี้ทาง เอฟ ซี ของเราได้ขอกันเข้ามาอีกแล้วนะครับ ให้แนะนำคัน ยู แอล คุณภาพดี ราคาเบาๆ เข้าถึงได้ง่าย ของทางค่าย Ashino กับ สิบ อันดับคัน ยู แอล Ashino ยอดฮิต ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็น สิบ อันดับที่นักตกปลานิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในเมืองไทย ผู้ที่กำลังมองหาคัน ยู แอล ไว้ตีเหยื่อปลอม ชมคลิปนี้ไว้เป็นทางเลือกได้เลยครับ โดยจะเรียงลำดับจากราคาต่ำสุดไปยังราคาสูงสุดนะครับ ก่อนไปรับชมรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อันดับที่ สิบ คัน Ashino K-FISH คัน Ashino K-FISH เป็นคันที่ราคาเบาหวิวจับต้องได้ และเป็นคันที่มีความแข็งแรง เนื่องจากเป็นคันตัน เนื้อใสตั้งแต่ต้นจรดปลาย มาพร้อมด้ามไม้เท่สุดคลาสสิก ปัด shape เข้ามือ ลุยได้ทุกหมาย เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบงานตกปลา ยู แอล มี weight ให้เลือกคือ หกขีดสิบสอง ปอนด์ แปดขีดสิบเจ็ด ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ สี่จุดหก ฟุต และ ห้า ฟุต เป็นคัน หนึ่ง ท่อนและ สอง ท่อน เป็นคัน spinning ราคาประมาณ สองร้อยสามสิบ บาทถึง สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับที่ เก้า คัน Ashino TOSTREAM คัน Ashino TOSTREAM เป็นคันที่ออกใหม่สดๆร้อนๆ ออกแบบสวยสะดุดตา ถูกใจนักตกปลาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะด้ามจับที่มีความสวยงามและโดดเด่นด้วยเนื้อไม้แท้ ปัด shape และเคลือบเงา เนื้อคันเป็นกราไฟต์ ปลายคัน solid หรือปลายตันนั่นเอง ออกแบบมาสำหรับงาน ยู แอล โดยเฉพาะ weight คือ สองขีดหก ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ ห้าจุดหก ฟุต หก ฟุต และ หกจุดหก ฟุต เป็นคันสองท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ สามร้อยยี่สิบ บาทถึง สามร้อยห้าสิบ บาทครับ อันดับที่ แปด คัน Ashino Seastar คัน Ashino Seastar เป็นคันคุณภาพที่มาในราคาเกินคุ้ม ราคาเบาๆเข้าถึงได้ง่าย คันมาในโทนสีดำดุดัน เนื้อคันเป็นกาไฟเรียวเล็ก เหนียวสุดๆ น้ำหนักเบา สปริงตัวดี แข็งแรงและทนทาน มาพร้อมด้ามก๊อกสุดคลาสสิก ปัด shape เข้ามือ ลุยได้ทุกหมาย เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบงานตกปลา ยู แอล weight คือ สองขีดหก ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ สี่จุดหก ฟุต ห้า ฟุต และ ห้าจุดหก ฟุต เป็นคันหนึ่งท่อนและเป็นคัน spinning ราคาประมาณ สามร้อยยี่สิบ บาทถึง สามร้อยสี่สิบ บาทครับ อันดับที่ เจ็ด คัน Ashino Bassgo คัน Ashino Bassgo เป็นการพัฒนาขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งของคันตีเหยื่อปลอม ยู แอล จากค่าย Ashino มาพร้อมดีไซน์โทนสีดำ แฝงไปด้วยความสวยงามและดุดัน เนื้อคันเป็นกราไฟต์ลาย X-Cross เหนียวสุดๆ น้ำหนักเบา สปริงตัวดี แข็งแรงและทนทาน ด้ามจับลายก๊อกจับถนัดมือ ออกแบบสำหรับงาน ยู แอล โดยเฉพาะ ลุยได้ทุกหมาย weight คือ สองขีดหก ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ ห้า ฟุต ห้าจุดห้า ฟุต หก ฟุต หกจุดหก ฟุต และ เจ็ด ฟุต เป็นคันสองท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ สามร้อยสี่สิบ บาทถึง สามร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับที่ หก คัน Ashino Gabita คัน Ashino Gabita เป็นคันตีเหยื่อปลอมที่ค่าย Ashino ได้พัฒนาขึ้นมา เป็นคันที่มีความสวยงามมาก น่าใช้ เส้นสัมผัสดีเยี่ยม เนื้อคันเป็นกราไฟต์ปลาย solid เหนียวทนทาน สปริงตัวดีตีไกล และมาพร้อมด้ามจับทรงเบสบอลสุดเท่ ไกด์คุณภาพเยี่ยมรองรับทั้งสาย เอ็น และสาย พี อี weight คือ สองขีดหก ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ ห้า ฟุต ห้าจุดหก ฟุต หก ฟุต และ หกจุดหก ฟุต เป็นคันสองท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ บาทครับ อันดับที่ ห้า คัน Ashino DRAGON คัน Ashino DRAGON มาในโทนสีดำ เป็นคันที่มีความสวยงามและมีความหรูหรามาก เหมือนคันราคาหลักพัน เนื้อคันเป็นกราไฟต์เหนียวสุดๆ น้ำหนักเบา สปริงตัวดีแข็งแรงและทนทาน จับกระชับมือด้วยด้ามยาง อี วี เอ action ดีตีไกล ออกแบบมาสำหรับงานตีเหยื่อปลอม ยู แอล ในเมืองไทย weight คือ สามขีดแปด ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ ห้า ฟุต และ ห้าจุดเจ็ด ฟุต เป็นคันหนึ่งท่อนและสองท่อน เป็นคัน spinning ราคาประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาทถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ อันดับที่ สี่ คัน Ashino Max Stream คัน Ashino Max Stream เป็นคันที่สวยงามมาก และค่าย Ashino ยังคงเป็นหนึ่งในค่ายอุปกรณ์ตกปลาที่ทำให้ประทับใจอยู่เสมอมา การออกแบบมือจับ ไกด์รูปทรงสวยงาม ราคาจับต้องได้ เนื้อคันเป็นกราไฟต์เหนียวสุดๆ Power Lift โค้งลงสวยงาม นุ่มมาก มีแรงช่วยยกปลา ออกแบบสำหรับงานตีเหยื่อปลอม ยู แอล ในเมืองไทย มาพร้อมด้ามก๊อกแท้สวยงามน่าใช้อย่างยิ่ง มี weight ให้เลือกคือ สองขีดหก ปอนด์ สามขีดแปด ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ หก ฟุต หกจุดหก ฟุต และ เจ็ด ฟุต เป็นคันสองท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาทถึง หกร้อยสิบ บาทครับ อันดับที่สาม คัน Ashino Milestone คัน Ashino Milestone เป็นคันยอดนิยมขายดี คันมาในโทนสีดำดุดัน เนื้อคันเป็นกราไฟต์เรียวเล็ก เหนียวสุดๆ น้ำหนักเบา สปริงตัวดีแข็งแรงและทนทาน ถูกใจนักตกปลา ยู แอล เป็นอย่างมาก ด้ามจับเป็นยาง อี วี เอ อย่างดีปัดเชฟเข้ามือ ลุยได้ทุกหมาย เหมาะสำหรับงาน ยู แอล ในเมืองไทย เวทคือ สามขีดแปด ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ หก ฟุต หกจุดหก ฟุต และ เจ็ด ฟุต เป็นคันสองท่อน เป็นคัน spinning ราคาประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาทถึง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับที่สอง คัน Ashino Fortress คัน Ashino Fortress เป็นคันที่เหมาะสำหรับงาน ยู แอล หรือผู้ที่เป็นสายหวานต้องการความอ่อนช้อยของคัน คัน action ดีตีไกล ไกด์คุณภาพเยี่ยม รองรับทั้งสาย เอ็น และสาย พี อี ทำให้ได้คันเบ็ดตีเหยื่อปลอม ยู แอล ได้ทั้งความสวยงาม และมีคุณภาพสูง คุ้มค่าคุ้มราคาอีกรุ่นหนึ่งของค่าย Ashino ด้ามทรงพุดเดิ้ลจับกระชับมือด้วยยาง อี วี เอ เวทมีให้เลือกคือ สองขีดหก ปอนด์ สี่ขีดสิบ ปอนด์ หกขีดสิบสอง ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ หกจุดหก ฟุต และ เจ็ด ฟุต มีทั้งคันหนึ่งท่อนและสองท่อนให้เลือกใช้ มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ อันดับที่หนึ่ง คัน Ashino ChaseMan คัน Ashino ChaseMan เป็นคันเบ็ดตีเหยื่อปลอม ยู แอล คุณภาพสูงมากกว่าราคา มาพร้อมกับการดีไซน์ในโทนสีดำ แฝงไปด้วยความสวยงามและความดุดัน เพื่อรองรับการใช้งานหนัก ด้วยการเสริมเนื้อ blank ให้แข็งแรงขึ้น โดดเด่นด้วยชุด resist และไกด์ยี่ห้อฟูจิกันเลย ทำให้ได้คันเบ็ดตีเหยื่อปลอม ยู แอล ที่ได้ทั้งความสวยงาม และความมีประสิทธิภาพสูง คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดอีกรุ่นหนึ่งจากค่าย Ashino และพิเศษรุ่นนี้เป็นด้ามก๊อกอย่างดีจับถนัดมือ มี weight ให้เลือกคือ สองขีดหก ปอนด์ สามขีดแปด ปอนด์ ความยาวคันมีให้เลือกคือ ห้าจุดห้า ฟุต ห้าจุดหก ฟุต ห้าจุดแปด ฟุต และ หก ฟุต เป็นคันสองท่อน มีทั้งคัน bait และคัน spinning ให้เลือกใช้ ราคาประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ บาทถึง แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ และทั้งหมดนี้คือ สิบ อันดับคัน ยู แอล จากทางค่าย Ashino นะครับ บอกได้เลยว่าเป็น สิบ อันดับที่น่าสนใจ และเป็น สิบ อันดับที่นักตกปลานิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในเมืองไทยกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจคัน แอดได้แปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจากกันไปรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ